สวัสดีครับ วันพุธที่ 4 ธันวาคม 67 ครับ เรื่องของ Geographic Risk ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ไม่ต้องไปสนใจมากเรื่องของสงครามฮิบปะเราะกับอิสราเอลฮามาสอิสราเอลที่จะโจมตีกันไปมา พอยังไงซะส่อน ที่จะเริ่ม 20 มกราปีหน้าทุกอย่างตัวประกันต้องปล่อยอย่างที่ทรัมป์บอก ไม่นั้นตะวันออกกลางจะเป็นจูนนั้นก็สิ่งที่ทรัมป์พูดไว้อาจจะทำได้ ขณะเดียวกัน เรื่องของยูเครนกับรัสเซียก็ถล่มยึดเมืองไปเรื่อย จนกว่ากันข้อตกลงจะหยุดยิงจะเกิดขึ้นหลัง 20 มกราเช่นเดียวกัน สงครามตรงนี้เรา ignore ไม่ต้องไปสนใจแล้วครับ ดู asset allocation ดีกว่านะครับ จากนี้เป็นต้นไปทุกคนจะดูนโยบายของโดนัลด์ทรัมป์ในการที่จะขึ้นภาษี การค้า trade การค้า แล้วก็cut tax ของคนอเมริกันที่เขาได้หาเสียงไว้ลงไป 15%นั้น ซึ่งเขาทำแน่นอน ขณะเดียวกันและจะกดของ supply chain ของราคาน้ำมันให้เพิ่ม ปริมาณมากยิ่งขึ้น และกดราคาลงไปอยู่ที่ 40-50 เหรียญต่อบาร์เรล หรืออาจจะหลุดลงไปกว่า 40 เหรียญนั้นเป็นไปได้หรือไม่ สิ่งที่ทุกคนรอดู เพราะรัฐมนตรีต่างๆ นั้นก็มาจากบริษัทน้ำมันเป็นดูผู้พลังงาน และเหตุในเรื่องของ trade การค้า เพื่อจะมาดูเรื่องภาษีที่เก็บภาษี 10 20 30 40 60 100%บางอย่างและกับประเทศที่ไม่ใช้สกุลดอลลาร์ที่ทรัมป์ประกาศ แล้วก็ขู่บิต ที่ไม่ใช้ดอลลาร์เป็นส่วนกลางนั้น แม้แต่รัสเซียเองก็ได้ประกาศแล้วไม่ได้สนใจใช้digital coin ทั้งหมดในการ trade การค้าระหว่างบิตสกุลเงินดอลลาร์ก็จะค่อยๆเสื่อมลงแน่นอน ขณะเดียวกันนะครับ เรื่องของเกาหลีใต้ที่ประกาศกฎอัยการศึกก็ไม่มีความหมายก็ยกเลิกไปอย่างรวดเร็ว เพราะสภาผู้แทนนั้นมากกว่าในของซีกรัฐบาล นี่คือสิ่งที่ประธานาธิบดีของเกาหลีใต้รู้ถึงความลางร้าย ทุกอย่างจะไม่ผ่านงบประมาณง่ายๆ แน่นอน นี่คือภาพมอนิเตอร์ของ Geographic Risk ในเรื่องสถานะทางการเมือง กลับมาดูให้ดีนะครับ ทุกคนพุ่งเป้านโยบายดีกว่า แล้วติดคลังเบสเซจาก hedge fund จอร์จโซรอสนั้นเข้ามาคุมบังเหียน และกันที่เจพราวก็อยู่จนถึงปี 6 2126 ในกลางปีเท่านั้นเอง ซึ่งทรัมป์คงทำอะไรไม่ได้เหมือนเจเน็ตยาเรนสมัยเป็นประธานเฟดเช่นเดียวกัน และดูนโยบายที่จะกีดกันการค้าเรื่องของ AI chip supply chain จะดึงทุกอย่างกลับไปตั้งถิ่นฐานในอเมริกา เพราะถึงบอกว่า TSMC ของไต้หวัน supply chain ต่างๆ เหล่านี้จะ diversify การลงทุน ไปที่อเมริกานั้นก็จะไม่มีเงินช่วยเหลือ แม้แต่ซัมซุงนะครับ ก็จะไม่มีความช่วยเหลือจากรัฐบาลโดนัลด์ทรัมป์แน่นอนไม่เหมือนกับที่โจไบเดนและการที่การเมืองของโจไบเดนครับอภัยโทษให้กับลูกชายตัวเอง นี่คือสิ่งที่เหลือเชื่อ และเป็นความเสื่อมลงของเดโมแครตในอนาคตแน่นอน กลับมาดูเรื่องของ asset allocation ให้ดีนะครับ ในการเคลื่อนย้ายเงินทุนจากนี้เป็นต้นไปพบเฟด เงินเฟ้อเข้าไป 2% แน่นอนแล้ว แต่ว่าจะแสดงการ cut rate หรือไม่ในกลางเดือนนี้ โอกาสนั้นมากกว่า 60 แล้วค่อยไปดูปีหน้า ถ้าการขึ้นภาษีต่างๆ ในกีดกันการค้า จะทำให้เงินเฟ้ออาจจะกลับมาใหม่ก็ได้ แต่ขณะเดียวกันทรัมป์เขากดน้ำมันลง เป็นต้นทุนที่หนักหน่วงลงไป 20-30 เซนต์ไปอยู่ที่ 50 เหรียญต่อบาร์เรล จากปัจจุบันอยู่ที่ 65-70 ก็จะทำให้ช่วยกัน ผลิตต่างๆ ก็ต้นทุนถูกลงเงินเฟ้อก็อาจจะไม่มาก็ได้ นี่คือภาพ monitor ของ Macro Outlook ชัดเจนแล้วครับ เลือกการลงทุน Asset Allocation ให้ดีนะครับ พุ่งเป้าเลยครับ ธุรกิจใหญ่ที่เติบโตแกร่ง เพราะรัฐมนตรีต่างๆ ภายใต้โดนัลด์ทรัมป์2นั้นมาจากผู้แทนของนายทุนทั้งนั้น ไม่ว่าแต่อีลอน มัสก์เข้ามาปรับปรุงระบบของรัฐบาลของโดนัลด์ทรัมป์ก็จะเอื้อประโยชน์อะไรครับ แน่นอนครับ อุตสาหกรรม EV และอุตสาหกรรมของ AI Chip Supply Chain ที่ อีลอน มัสก์มีฐานผลิตการลงทุนไปทั่วโลกอยู่ แม้แต่ในเมืองจีนมากที่สุด ภาพรวมชัดเจนนะครับ และอินเดียหรืออิหร่านที่เจรจาลับๆ ก็จะให้อีลอน มัสก์ไปตั้งผลิตโรงงานรถยนต์ไฟฟ้าที่อิหร่าน ซึ่งมีโอกาสสูงมาก ฉะนั้นชัดเจนครับ supply ของน้ำมันจะ ถูกทลาย เพราะรัสเซียไม่ถูก sanction อิหร่านไม่ถูก sanction จะปล่อยน้ำมันออกมาโอเปกนั้นสุดท้ายจะลดกำลังผลิตเพื่อควบคุมราคาจะเป็นไปได้หรือไม่ นี่คือภาพ monitor ของ sector น้ำมัน ผมยังแนะนำว่าให้ระบายออกที่โอกาสยังสูงอยู่ pricing ตอนนี้ และเข้าสู่เป้าหมายธุรกิจใหม่ก็คือธุรกิจ chip supply chain AI ที่จะขาดแคลนในตลอดภายใต้บริหาร สมัย 2 ของโดนัลด์ทรัมป์จะขาด supply chip supply chain AI ธุรกิจที่แข่งกันลงทุนมหาศาล ตอนนี้hedge fund เป็นผู้ เก็บสะสมหุ้นของ chip supply chain AI Monitor เพราะทุกคนรู้แล้ว sector นี้นวัตกรรม AI จะเติบโตแกร่งมาก ในอุตสาหกรรมต่างๆ รถยนต์ไฟฟ้า อุตสาหกรรม หุ่นยนต์ และอุตสาหกรรมเกี่ยวกับการใช้ mobile แข่งขันกันมากยิ่งขึ้น เพราะอีลอน มัสก์ก็กระโดดเข้ามา ฉันไม่แปลกใจหรอกครับ จะเห็น Asset Allocation มาเอเชีย มาอาเซียน อาเซียนก็คือ Southeast Asia เจสซี่หวัง NVIDIA นั้นมาแล้ว แล้วมาร่วมลงทุนกับเกากลุ่มของเกาก็ได้ประโยชน์ก็คือเกา Advance และ Intus ทุกอย่างถึงได้จำขึ้นอย่างเมื่อวานอย่างโดดเด่นมากที่สุดสำหรับ sector นี้ เพราะการลงทุนมากมายมหาศาลของ NVIDIA เจสซี่หวังนั้น และจัดที่ One Bangkok ในวันนี้เรื่องของสยาม AI Chip Supply Chain เป็นฐานมอนิเตอร์สำหรับประเทศไทยโดดเด่นมากที่สุดก็คือ Data Center Cloud Center และ E-commerce ที่ร่วมลงทุนเพราะเราเป็น top 5 ของโลกนะครับ เราเป็น top 1 ของอาเซียนแน่นอนในการสั่งซื้อ E-commerce ทุกอย่าง ธุรกิจนี้จะเติบโตไปตลอด 10 ปีจากนี้เป็นต้นไป sector เหล่านี้แหละครับที่ต้องเก็บเข้าพอร์ตมากที่สุด ขณะเดียวกันเทรนด์ดอกเบี้ยนั้นสไลด์ลงปีหน้ากนง.น่าจะมีโอกาสลดถึง 0.5% ในปีหน้าพร้อมๆกับเฟดก็ลงขั้นต่ำ 0.5 ถึง 0.75 นี่คือภาพ monitor ของ sector banking แล้วก็อุตสาหกรรม healthcare ในภูมิศาสตร์แถบนี้ทั้งหมดที่จะเติบโตเพราะ Wellness Management Fair มาจาก healthcare ทั้งนั้นเพื่อเก็บสะสมหุ้น แน่นอนครับสิ่งที่เก็บก็คือกลุ่ม Financial Banking แล้วก็ Insurance แล้วก็กลุ่มของ Trading Center ทั้งหมด Cloud Center และกลุ่มของ Chip AI Supply Chain และอุตสาหกรรม EV ที่กำลังพัฒนามากยิ่งขึ้นตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไป ขณะที่ Climate Change ตลอด 4 ปีของทรัมป์สมัย 2 อาจจะไม่เกิด นี่คือปัญหาภาพรวมทั้งหมดของ Geographic Risk ในเรื่องของความเสี่ยง ในเรื่องของ tax ในเรื่องของการ cut ภาษีให้กับคนอเมริกัน และ American First Again นั้นจะเห็น Asset Allocation ไหลบ่ามาในภูมิศาสตร์ในอาเซียนทั้งหมดมากที่สุด โดยเฉพาะจีน แล้วก็ฮ่องกง เกาหลีใต้ญี่ปุ่น ไต้หวัน อินเดีย แล้วมา Southeast Asia คือไทย โดดเด่นมากที่สุด ใน portfolio จะต้องจำขึ้นในปีหน้าไม่ต่ำกว่า share buyback กับของ Hedging Fund ทั้งหมด แข่งกับ share buyback กับของเจ้าของกิจการ Banking Insurance แล้วก็กลุ่มของ Tech Stock แล้วก็กลุ่มของแน่นอนครับโรงไฟฟ้า แล้วก็กลุ่มของ EEC โซนอมตะทั้งหมดกับวากรุ๊ปนี่คือภาพมอนิเตอร์เก็บสะสมหุ้นให้ดีครับ สิ้นปีนี้ทะลุแน่นอน 1,500 และดูกลางปีหน้าจะทะลุ 1,600 ถึง 1,650 จุด ด้วยกัน cover short share buyback กลับมาหมดและการลงทุนอย่างจริงๆจังๆเกิดขึ้นในตลาดหุ้นไทย เพราะการเมืองปล่อยไปเรื่องของการแข่งขัน และการเตะสกัดขาไป นี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมด เลือกการลงทุนให้ดีนะครับ สวัสดีครับ